มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นประเด็นมาอุ้ยหลายเดือนนะที่เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าล่าสุดพี่บอล
อืม ครับ
ไปพบอีกละตำรวจไซเบอร์ไปพบบุหรี่ไฟฟ้าในย่านของคอนโดหรูแถวลาดพร้าวใกล้ๆวิภาวดีนี่เอง
อืม ใช่แล้วครับ โดยล่าสุดครับทางตำรวจไซเบอร์ได้มีการยึดบุหรี่ไฟฟ้าคาคอนโดมิเนียมหรูนะครับที่ย่านลาดพร้าวเนี่ยหลังนิติบุคคลครับพบว่าพัสดุเนี่ยมีการตีกลับมาวันละประมาณสักสิบกล่องถึงสิบห้ากล่องเขาก็สงสัยท้ายสุดเนี่ยมาดูเอ้ากลายเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
อืม มันผิดปกตินะ
ผิดปกติครับพัสดุถูกตีกลับมาของกลางเนี่ยกว่า สามหมื่น บาทเลยและท้ายที่สุดคุณผู้ชมสามารถรวบผู้ต้องหาที่กระทำความผิดทางออนไลน์ได้อีกหลายรายด้วยครับ
มาติดตามประเด็นนี้กันนะคะที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอท พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลการตรวจยึดพัสดุบุหรี่ไฟฟ้าย่านคอนโดหรูตรวจยึดของกลางบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าได้ทั้งสิ้นมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทค่ะ
สืบเนื่องจากกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งสืบพบนะครับทางเพจ Facebook นี่แหละว่ามีการประกาศขายบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์อย่างเปิดเผยในขณะเดียวกันครับราคาชิ้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยหกสิบบาทโดยมีต้นตอในการจัดส่งพัสดุเนี่ยอยู่ที่คอนโดหรูแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิกรุงเทพครับ
ค่ะจากการสืบสวนสอบสวนก็ทราบว่าหากพัสดุเนี่ยจัดส่งไม่สำเร็จก็จะถูกส่งกลับมาที่คอนโดโดยมีพัสดุไปรษณีย์ถูกส่งกลับมาที่คอนโดเกือบทุกวันเลยโอ้มันมันเป็นเป็นเรื่องที่
อืม อ่า ตีกลับตีกลับมา
มันมันดูเป็นเรื่องผิดปกติอะนะตีกลับมาวันละประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้า กล่องเลยทีเดียวซึ่งฝ่ายนิติเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อกับเจ้าของพัสดุที่ได้ทำให้มีกล่องพัสดุรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากโดยหน้ากล่องพัสดุพบข้อมูลผู้ส่งตรงกับข้อมูลที่เจ้าหน้าที่สืบสวนทราบก่อนหน้านี้จึงก็เชื่อว่าภายในเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
อืม อืม
และได้ทำการเปิดกล่องพัสดุของคอนโดโดยมีเจ้าหน้าที่นะของนิติบุคคลด้วยหรือว่านิติของคอนโดเนี่ยเป็นพยานพบว่าทุกกล่องบรรจุบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ารวมมูลค่าเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทด้วยกันจึงยึดของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนค่ะพี่บอลคุณผู้ชมและเร่งติดตามตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับตำรวจไซเบอร์ยังได้มีการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนออนไลน์ได้หนึ่งรายด้วยรวมถึงเครือข่ายในการหลอกลวงออนไลน์ประเภทต่างๆอีกห้ารายคุณผู้ชมทั้งการหลอกลวงนะครับในการลงทุนออนไลน์โดยการกล่าวอ้างว่าเป็นทนายสามารถจะช่วยเหลือผู้เสียหายแต่หลอกให้จ่ายค่าดำเนินการให้ก่อนนี่นะฮะแล้วก็มีเครือข่ายหลอกหารายได้พิเศษรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยกว่าแปดล้านแปดแสนบาทซึ่งจากการตรวจสอบแล้วคุณผู้ชมครับพบว่าผู้ต้องหาหลายรายครับมีเส้นทางการเงินเนี่ยเชื่อมโยงกับคดีหลอกลวงออนไลน์อื่นๆอีกหลายเคส
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ ดี ด้วยตำรวจจึงได้มีการนำทั้งหมดเนี่ยนะครับส่งพนักงานสืบสวนสอบสวน ดำเนินการต่อไปด้วยครับ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เองพลตำรวจโทไตรรงค์ก็ยังได้ฝากย้ำเตือนนะคะคุณผู้ชมและพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่เป็นผู้ประกอบการบุหรี่ไฟฟ้านะคะแล้วก็รวมถึงผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยว่าหากผู้ที่มาติดต่อนะติดต่อเข้ามาอ้างว่าเป็นตำรวจจากหน่วยงานต่างๆค่ะคุณผู้ชมและจะช่วยติดตามเงินที่ถูกหลอกเนี่ยกลับมาคืนให้แต่ว่าต้องจ่ายค่าดำเนินการก่อนการว่าคุณคุณผู้ชมลองลองเอะใจนิดนึงว่าเอ๊ะเวลาจะทำอะไรเนี่ยหน่วยงานราชการไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ใดๆเขาบอกว่าจะมีค่าดำเนินการต้องมีเอ๊ะแล้วนะต้องสงสัยไว้ก่อนแล้วนะว่าเอ๊ะค่าดำเนินการเนี่ยเป็นส่วนไหนอย่างไรบ้างนะคะ
อืม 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 อืม
เขาบอกว่าต้องจ่ายค่าดำเนินการก่อนเป็นพฤติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมแนะนำให้โทรไปที่เบอร์สี่ตัวจำง่ายๆพี่บอลหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ ศูนย์ เอ โอ ซีอืม
ใช่ศูนย์เอ โอ ซี หรือว่าแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ต่างๆเป็น
อืม
แชทข้อมูลทางไลน์หรือว่าเป็น message นะคะหรือว่าเป็นเบอร์แปลกๆขึ้นตัวด้วยบวกหรือว่าใครโทรมาแล้วเสียงแปลกๆฟังแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเขาล้ำไปไกลแล้วนะ
อ่า ถูกต้องนะครับนี่คือปฏิบัติการในการที่จะจัดการกับเรื่องราวของอาชญากรรมออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆด้วยโดยหน้าที่หลักก็คือตำรวจไซเบอร์นั่นเองนะครับที่จะจัดการเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนถ้าเกิดมีปัญหานะครับก็สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ โอ ซี จำเลขง่ายๆคุณผู้ชมสี่ตัวหนึ่งสี่สี่หนึ่งจำง่ายๆเลย